กัน,นะะใช่แล้วนะคะมาติดตามกันดีกว่านะคะสำหรับคุณแบทพริตนั่นเองนะคะหโหการงานหน้าที่ทุกอย่างเพอร์เฟกตหมดเลยเพราะว่าล่าสุดนี่นะคะไปเซ็นสัญญาค่ะกับการทำภาพะะยนตร์ออนไลน์เดี๋ยวไปติดตามดีกว่านะคะว่าเป็นเรื่องราวของอะไรค่ะ ช่วงนี้เหล่าคนดังในฮอลลีวูดนะคะก็เริ่มที่จะหันมาทำหนังค่ะสำหรับฉายแบบออนไลน์กันมากขึ้นด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือคุณแบดเพล็นั่นเองค่ะที่ก็เป็นคนดังล่าสุดนี่ะคะที่ตรวจประกาศเนี่ยได้เซ็นสัญญานะคะกับทาง Netflix นั่นเองค่ะซึ่งโหดีมากมากเลยอันนี้นะคะ,<ล>ะเพื่อรับหน้าที่อำนวยการสร้างแล้วก็นำแสดงในหนังแนวนแอคชั่นคอมอดี้ค่ะเรื่องวอ r ์มอชีนนั่นเองโดยหนังเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางเน็ตฟลิกซ์เนี่ยได้ทุ่มเงินไปจำนวนถึง30ล้านเหรียญ ทุนสร้างและจัดจำหน่ายค่ะส่วนแพนบีนะคะค่ายหนังและโปรดักชันเฮาส์ของแบทพิทนั้นเนี่ยก็จะมารับหน้าที่ผลิตและก็ถ่ายทำหนังออนไลน์เรื่องนี้ค่ะในปัจจุบันเนี่ยนะคะมีการสร้างหนังสำหรับฉายแบบสตรีมมิ่งนะคะผ่านทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้นซึ่ง Netflix เ,เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำทางธุรกิจนี้เลยค่ะเนื่องจากฉายหนังในโลกออนไลน์เนี่ยเข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้ง่ายมากกว่าและก็เข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะคะมันดีกว่าเยอะมาก <Okay. S 1> นอกจากนี้เนี่ยยังได้รับเงินเม็ดเงินจากโฆษณาได้ มากกว่าอด้วยซึ่งแบทพิทเนี่ยเองก็มองเห็นะถึงความเปลี่ยนแปลงนี้สุดท้ายก็เลยตัดสินใจค่ะทําหนังเรื่องใหม่กับทางเด็ f ฟลิค่ะส่วนโปรเจกต์หนังออนไลน์เรื่อง War m a c h ช n e นั้นเนี่ยได้ดัดแปลงนะคะมาจากนิยายขายดีเรื่อง The Operator The Why and Terrifying Inside Story of America War in Afghanistan นั่นเองโดยแบทพีทเนี่ยได้รับบทเป็นนายพลนะคะสแตนลีย์แมคริสโต้ค่ะซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาทหารในสมรภูมิรบในอัฟกานิสถานโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ ี่จะเปิดกล้องในเดือนสิงหาคมโดยเดวิดไมชอต์นักทําหนังเจ้าของผลงานเรื่อง Animal Kingdom ก็จะมานั่งเก้าอี้เป็นผู้กํากับซึ่งทางเนี่ย i กก็เชื่อว่าความยอดเยี่ยมของหนังเรื่องนี้น่าจะทําให้หนังได้เข้าชิงรางวัลเอมมี่และรางวัลออสการ์ปีหน้าด้วยค่ะ Mm hmm. มุมว่าคนต้องดูเยอะแน่เพราะว่า Netflix นี่ดังมากเลยนะอ๋อใช่แล้วอีกอย่างเดี๋ยวนี้นะถ้าสื่อออนไลน์เข้าถึงง่ายๆอยากผมกดดูนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ